สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดราชบพิธสถิตสีมารามนะคะ เป็นที่ประทับของ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังไม่ใช่ดิ สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน ที่พูดถึงเมื่อกี้นี่องค์ก่อนแล้วนะคะ อันนี้คือพระปรางนะคะ พระปรางสามยอดสร้างเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เข้าไปดูข้างใน ตอนนี้กำลังปรับปรุงกันนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆเราเข้าไปดูกัน นะคะเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าข้างในกำลังปรับปรุงอยู่นะคะ ค่ะ ไป เราไปที่อื่นกันต่อ ที่นี่นะคะคือพระตำหนักของพระองค์ท่านนะคะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ หลังคาสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ แต่เราไม่สามารถเข้าไปหาพระองค์ท่าน เราต้องมาเป็นหมู่คณะในการเข้าเฝ้านะคะจะเข้าเฝ้าแต่ละครั้งจะต้องได้รับการอนุมัติด้วยนะคะ ว่า จะเข้าเฝ้าพระองค์ท่านได้เมื่อไหร่นะคะ หรือไม่ก็อาจจะ มีการพระราชทานน้ำสัง ในการ แต่งงานแต่ละครั้งนะคะ แต่เราไม่รบกวนพระองค์ท่านแล้วนะคะ เราไปข้างหน้ากันดีกว่าค่ะ ออกมาเดินฝั่งนี้แล้วนะคะ นะคะ โอ้ย นี่ค่ะ วัดราชบพิธสถิตสีมารามนะคะ เป็น เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างวัดพุทธ ราชบพิธก็ทรงโปรดเกล้าให้พระองค์ เจ้าอธิการบดีสมุสิบช่างนะคะ ทำการก่อสร้างวัดราชบพิธเป็นเวลา 16 ปีตั้งแต่ปี 2512 จนถึง 2512 ใช่เหรอ พิมพ์ผิดนะคะเนี่ย 2412 มาถึงพุทธศักราชปี 2428 ตราบตรงสิ้นพระชนม์นะคะ ตรงนี้เขาพิมพ์ผิดกันนะคะ นะคะ พิมพ์ผิดกันนะคะ ตรงงานสถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในวัดราชบพิธ ก็คือเริ่มอย่างสุดฝีมือนะคะ มีไทยผสมจีนตะวันตกทำให้ วัดราชบพิธสถิตสีมารามนะคะ มีความโดดเด่นโดยเฉพาะแห่งเดียวในแผ่นดิน คือนับศิลปกรรมสถาปัตยกรรมที่ สำคัญที่สุดนะคะ พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการหรือองค์ครู10 หมู่ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลางนะคะ พระพุทธรูปครึ่งเทวดา ครึ่งมนุษย์ที่งดงามที่สุดในแผ่นดินนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2415 ฝีมือของพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการนะคะ อธิบดี บัญชาการ10 หมู่นะคะ ก็คือพระองค์นี้นะคะ นะคะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการ อธิการบัญชาการ10 หมู่นะคะผู้สร้างตำนานพระพุทธรูปครึ่งเทวดาครึ่งมนุษย์และยุคทองในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ สมัยรัชกาลที่3ที่4แม่กลองสร้างวัดราชบพิธสถิตสีมารามตั้งแต่ ปีพุทธศักราชปี 2412 จนถึง 2418 นะคะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าดิษนะคะ ทรงเป็นพระโอรสในพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าดวงจักรกรมหมื่นณรงค์ หิรักษ์นะคะ และเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ พระราชนัดดาก็คือหมายถึงเป็นหลานของรัชกาลที่1นะคะ ทรงมีพระชนมายุถึง51 พรรษานะคะพระองค์เจ้า ประดิษฐ์วรการทรงงานหนักรับราชการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2386 นะคะจนถึง ประชวร จนทรงพระประชวรนะคะเสวยไม่ได้บรรทมหลับไม่ได้อาการทรุดลงจนสิ้นพระชนม์ในปีพ.ศ. 2418 สิริอายุ ได้68 พรรษานะคะรับราชการอยู่ 42 ปีเป็นบุคคลสำคัญในยุคทองของรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่3ถึงรัชกาลที่5นะคะ ทรงเป็นช่างหล่อที่มีฝีมือที่ดีที่สุดและรับราชการยาวนานที่สุดในกรุงรัตนโกสินทร์นะคะเพื่อนๆ อ๋อนี่ไงคะสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์นี้นะคะ องค์ปัจจุบัน คือองค์นี้ สมเด็จพระอริยาสาวงคณาญาณนะคะ นี่ก็คือ ยุคที่ 5นะคะ ไป นี่คือพุทธประวัติของ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ ไป เราเดินต่อไป ค่ะเพื่อนเดินเข้ามาครั้งแรกเราก็จะเจอ พระ อะไรอะ พระพุทธ อะไรวะ เขาเรียกอะไรอะ ของ รูปปั้น ของรัชกาลที่ 5นะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของออค่ะ ขอบคุณมากค่ะ